ไหนๆก็มานั่งอยู่หน้าประตูแล้วขออนุญาตถ่ายจักคลิปแหน่เด้อจ้าท่านอภิมหามโหฬาร ลานกำนัน
อภิมหามหึมามโหฬาร
อภิมหามหึมามโหฬาร
เออ
มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคันเพิ่มขึ้นไปกว่านี้มันสิใส่อิหยังเข้าไปอีกได้บัดนี้
เดี๋ยวนี้เขาบ่
รึมันสุดแค่นี้
บ่ยังบ่สุดยังเดี๋ยวคือเดี๋ยวนี้ยังตำแหน่งยังส่ำนี้อยู่ยังบ่ทันมีใบตาตั้งมาคันมีใบตาตั้งมาตำแหน่งก็สิขึ้นอีก
ก็สิเพิ่มขึ้นไปอีกแม่นบ่
อืมอภิมหามหึมามโหฬาร
บัดทีนี้ก็สิอลังการพู้นตั่วบัดนี้
บ่บ่บ่อลังการมันสิซ้ำผู้อื่น
ติ
มันสิซ้ำครูเบล
อ๋อของครูเบลนี่อลังการโชว์เนาะปานใดเนาะ
อืม
ท่านแต่ท่านนี่ก็ใหญ่พอแรงแล้วเดะแต่ขึ้นก่อนว่าท่านนี่
เออ ท่านแต่ว่าสิเอาสิเอาก้อนเอาสิมีก้อนมหึมาเอ่อสิมีก้อนมหาอีกอยู่หลังจากท่านก็สิเป็นพญา
ฮะ
มหา
ป๊า
มหึมามโหฬารกำนันท่านพญามมหามหึมามโหฬาร
ด ป๊าดพญามันใส่ได้อยู่ติเดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ็ดอิหยังแหน่ก่อมื้อนี้
หน้ามาแล้ว เฮ็ดหยังจะมายากหยังนำเขาเดี๋ยวเขาพอใจสิเฮ็ดเรื่องของเขาเปียง
บ่สิตื่มไสแหน่สิเฮ็ดหยังแหน่
เขาสิก่อหม้องใดมันเรื่องของเขาเจ้าของเป็นผู้อาศัยเนี่ย
เอามาสิก่อหลายมาสิเฮ็ดหลายคักแท้
จะมายากนำเจ้าบ้านเนี่ย
แม่นแม่นสุดๆพอดีวันนี้จงไว้ให้มันจะของห้องจะไม่ติดห้องนี้
เอาสองห้องนี้เขาไหน
ป๊า ดเฮ็ดไปสุดสำนักงานเลยติ
สองห้องนี้เขาไหน มีสองห้องนี้เขาไปไหน
พี่น้อง หัวหน้านกนะคะมาสั่งงานเฮ็ดเฮ็
ก็เอียดนี่
แม่น
เอาทางนี้ติ
ดอั่น
ว่ามันก็
แม่นกับเขาพี่แล้ว
บักเทพมันว่าก็
เฮ็ดกระถางต้นไม้ค่ะพี่น้อง
พี่น้องห้อย
แล้วเขาก็บ่เข้าใจเนาะ
ก็นอกมันไปทางคุณ
สิเอาเฟอร์นิเจอร์เขากับแบกคางมาเฉียงเขามาบอกว่าเขาเขาก็แบบให้เขายางของเขาเลยไหมคือเขาบ่ได้แบบว่าให้เที่ยวหมดนี้แล้วก็คือจะเข้าห้องนี้เพราะว่ายึดมงโคกเวลาคนแบบคนมามันเสียได้บ่เดียวบ่เห็น
อ๋อ
รู้สึกความรู้สึก
สิสิก่อเทิงปูนหรือสิก่อเทิงดิน
แต่นี่ละอะจากนี้ออกมานี่ล่ะ
โอ้ใช่ๆเจ้าตีนขี้น่าเกลียด
เออแล้วก็ตรงนี้เขาเสียแค่นั้น
แต่กูทราบบ่
แม่นแต่ว่าก็สิได้กว้างเก่า
ฮะ
กว้างคือเก่าเด้
ว่าไง
แล้วสิจงความให้ออกหมดเลยวะ
ตรงป้องนี่ไว้ตั้งแต่ก็เติมมันตรงป้อง
เว้ยขันมันได้มาแล้วขันมันไปพี่รวดให้มันเข้าพุ่นทางเดียวรวด
มันสิได้ถกขาขวมเดะคัน
ให้มันเป็นป้องเข่าไม่ใช่ว่าเขามาตะคั่วเขายังเดียวเขามาหนัง
ถกขาขวมเอาเดะขวมไปขวมมาต้นไม้ก็ตายเดะ
ไม่ ความเขาเลยซ้ำนี่มันซ้ำนี่แต่มันนี่ก็
แสดงว่าบ่ไปพุ่น
แม่มอนี่มีคิดในเลยได้แค่ให้มันให้มันมาพอดีหลังคาพอดี
จ้ะ
จะได้กินที่เขามาเป็น
อืมค่ะพี่น้อง
เพราะว่าขันขันพ่อขนาดมันสิบ่พ่อ
เอาปากกาแล้วขีดปากกาแล้วขีดระยะ
ก่อสร้างนะคะการก่อสร้างของบ้านพักค่ะให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะตอนนี้กำลังเฮ็ดกระถางปลูกต้นไม้ค่ะอ้อมบ้านพักเลยค่ะพี่น้อง
แสดงว่าบ่ไป
บ่หอดนี่หอดนี่
ค่ะ
ฮอดสุดมหันน่ะ
หอดนี่ก่อน
อืม
พูดขอบปูนยักษ์
อ้อมเลยนะคะปลูกต้นไม้
แต่ว่าน่าจะคิดว่ามันเห็นบ่
เป็นกระถางต้นไม้นะคะ
ข้างหน้าบ้านก่อน
แม่นเอานี่ล่ะแต่ว่าหมด พยายามเด้อพยายามสิเข้ามาในเด้อ
พาพี่น้องไปเบิ่งต้นสน
ทำทำมันตัวนี้เห็นบ่
หลังคาพอดี
ทำทำทำตัวนี้เห็นบ่
ดึงสายคาลงมา
แม่นแม่นแม่น
ท่านอภิมหาเป็นผู้รับเหมานะคะ ก่อสร้างนะคะ
กระจงป้องให้เขาออกนี่
เออเขามานี่เลี้ยวเขาไปหัน
จะเริ่มต้นจากนี้ไปหัน เออจบ
คัน คันบ่จ่งปล่องออกมันก็สิข้าม อีหลีเดะคนซุมื้อนี้ถกขาขวมเลย ขวมไปขวมมาต้นไม้ก็สิตาย
สามเมตรมันจะขวมไว้อยู่บ่ เออสามก้อน
มันเหยียบ
ขึ้นเหยียบเลยนั่นแหล้ว คันบ่
มันเหยียบเขาจะมันจะเอาขยะไปซุกไว้
เออ
แล้วมันเฮ็ดหมองเขาเชียงขยะขาย
ขยะไปยัดไปยัดอืม เอาขยะไปยัดไว้
เออแม่น
นี่คือหัวหน้าผู้รับเหมาก่อสร้างในช่วงนี้นะคะ
อย่ามายากนำเจ้าของเป็นผู้อาศัยนั่นน่ะ หลายเรื่อง ขึ้นวัดอันนี้ให้แน่นี่
โอ้ย
ใช้กูไปเฮ็ดแนวอื่นซะ
ก็ดึง center ดึง center ออกมาตัวนั้นที่ละยกสูงขึ้น
จะใช้กูไปเฮ็ดแนวก่อสร้างแนวหยังเถาะ
มีขีดมีจอกกับว่ามาขีด
เอานี่เอาเอา
เขาให้เอาเพียงหรือว่าให้เอาอั่น
ลำใต้ท้านี่มึงไปนั่งนี่
ขอบนอกนี่เพียงบ่
ขอบใน
นี่นี่นี่
เออก็ว่าซะ
ขอบในอะเพียงกับชายคานี่
มึงนั่งนี่ไหม
ขอบ
พอดี
มันก็สิตกนี่พอดีตัวละ
ในเพียงก็ใส่ค่ะ
ก็นั่นแหล้ว
เอาลองมึงดูเอา
บ่ได้กลับง่ายดอกค่ะท่านอภิมหามหึมา มโหฬารกำนันก็สิได้อยู่บ้านพักไปเลยค่ะ
เอา
ดิฉันก็สิได้มีหมู่มีพวกพอดีค่ะ
อันนี้บ่ ไปคิดไว้นี่นะแปดสิบ
เออ
นี่เนาะ
เออ
เอาไปมาทางไหนเจ้า
อันนี้อันเท่าไหร่เนี่ย
อันเท่าใดไปหาหันเท่าใดนี่
ช่างสมพรช่างเนเน่แล้วก็ช่าง
นิดหน่อยแคบแท้
อันนั้นเจ็ดสิบเรียนบ่เห็นแม่นบ่
เฮ็ดแหละ
ช่างอภิมหานะคะ
ตัวนี้เท่าไหร่
ช่วงนี้สอดู๋บ่ได้เดะพี่น้อง เพราะว่าเขาเฮ็ดงานอยู่ อัปเดตให้เบิ่งแต่ว่าสิถามดู๋ดู๋
อ่า
เอาซ้ำนี่แหละเอาซ้ำนี่แหละ
ก็บ่ได้เดะค่ะ
หกสิบนะ
อืมซ้ำนี่แหละ
เจ็ดสิบไปโลดก้อยอิดลงไตพอดีเลย
โอ้ยกว่าอีใส่เทิง
อืมหกสิบ
สาบง่าย เออ
ก่อนเครื่อง
แปดสิบ
นี่ครับปลูกคือปลูกต้นนี้นะคะต้นสนนี่ เอาต้นสนนี่ลงมาใหญ่ครับพี่น้องสามร้อยกว่าต้นนะคะ
สามร้อยกว่าวันกลายเป็น
โทรศัพท์ก็บอก โทรศัพท์
บอกแล้วคนกิน
เอาฮอดใส่ฮอดนี้ป่ะ
ฮอดพุ่น
เอามันคือตันเท่า
จงทางเขาไหม จงทางเขาบอกนี้
อันนี้มันยางเขาอยู่ที่
ว่า
ย่างเขาทั้งข่อยนี่ไหม
ทางเขาทั้งที่เด้
ฮะ
ย่างเขาทั้งข่อยยืนยืนไหม
แต่มันก็จะไม่สุดนี่
เฮ้ยเขายางออกที่อย่างเนาะ
เลาว่าจั่งซั้นเดะล่ะว่าหั้น เลาว่าให้ เลาว่าให้ออกหั้น
ยางอ้อมเนี่ย
อืม
เออ
ยางอ้อมมาทาง
ให้ออกหั้นพะนะ
เออเออย่างอ้อม
โอ้
เฮ็ดตามเลาโลด เลาว่าให้ออกทางนั้น
ตัวนี้ก็มันยางออกง่าย
อืม
ให้ไม่ป้องเขาหันเนี่ย
ยังมาหักเลี้ยวอยู่
อย่าเถียงเจ้าของเป็นผู้อาศัย
โอ้
ที่แรกเลาแฮ่งว่าบ่ให้ออกพู้นตั่ว เลาว่าให้ออกพู้นหม้องเดียว
ออกคุณซะ
อือ
มันเขาเรียกเขาเป็น
นี่บัตรใจหนึ่งนะที่สี่
เอาเสียงมาขึงเลย
เราก็จงฟอง
ตะปอกตะปูอยู่ไส
กรรมกรก็บ่จักหาจักหยังเด้
โอ้ยหาให้เราก็ทอดทิ้ง
บ่มีเหล็กเส้นเดี๋ยวมา
เบิกเงินไปก็เกีย
ว่างเลยไหมเหล็กเส้นไหม
เขาย่างไปขอตัว
เนี่ย
ฮะ
เหล็กเส้นมาว่าง
เอา
พุ่นแล้วพุ่น
เหล็กมาตอกรวดอะ
เหล็กกองมีบ่
พุ่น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 
แล้วกองใหญ่พูด
เขาบ่มีเส้นปานนั้นเหล็กกาดเวทีทางไหนหมดบุนี่
ทางพู้นก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วนะคะได้แอ้มแล้วทางหอพู้น
ไม่ไพ่หนึ่ง
อันนี้คืออิฐบล็อกที่สิเอามาก่อสร้างกระถางต้นไม้ค่ะ อิฐบล็อกจำนวนนี้เอามาก่อสร้างกระถางดอกไม้หมดเลยนะคะเป็นกระถางปลูกต้นไม้นะคะ อืม คุณพ่อสมพรนะคะ
เจ้าของเป็นผู้ต่อผู้เอง
ผู้ตอกผู้นั่นก็จะเฮ็ดกิน
เขาเป็นผู้หิวเอ็ดแม่ จะมาเถียงเด้อ
มาโทษเขาก็ได้เลยหาให้หมดทุกอย่างแล้ว
เขาเป็นผู้หิวเอ็ดเด้อเจ้าของ
เว้ากันม่วนม่วนเว้ากันม่วนม่วนมันแฮ่งแดด เห็นบ่ถ่ายคลิปอยู่นี่
มาเถียงกันต่อหน้านายจ้างนะ
กอดเล่น
ยังว่าเราจะจัง ตีคนแล้วจ้ะ
เฮ้ย
เถียงกันให้ยังไง
เฮ้ย นายจัง
ไม่จ้างมีได้ไหม
เอาแผลเอาเครื่องเลยบ่
เถียงกันต่อหน้าผู้รับเหมาให้ยัง
ดาราบอกเก้าอี้มึงเจ้า
ฮะ
เออ
นี่บ่
ขอบคุณขอบคุณ
อันนี้แหละ
อีถ่ายก็มีตั้งแต่ถ่ายบ่สร้างหยังว่าติ
สร้างอีหยังจะมาทายอีหยังกระดอกกระเดียปานนั้น รู้จักว่าเขาฮ้อนแดดบ่ โพดโพคักซะ
ปล่อยมาอีก
ผู้ไทย
ปล่อยเชือกนี้
ผู้ไทยก็ได้
ตอนนี้มีผู้เข้ามาจองท่านกำนันบักหลายเลยเดะค่ะ
จองไก่เพิ่นจองว่าหั่นล่ะคันบ่มาเอาใบจองมาสิได้หั่นนี่ ผู้เอาใบจองตัวเพิ่นสิได้ มีจองมีมัดจำพุ่นตัวเห็นบ่เขาออกรถ
พี่น้อง ทางสกลนครก็มีทางร้อยเอ็ดก็มี
เปลี่ยนใจแล้วเราก็จะหาเอาเมียผู้หญิงแล้วลำฟาน
เพิ่น เออพอดีล่ะกูสิได้เลี้ยงหลานซั้น
หาเอาเมียผู้หญิงมันแล้วมันทั่วไป
สิเป็นผู้เลี้ยงหลานเองซั้นเด้อ
อืม
คันได้พระชายกูก็สิสอนให้มันใหญ่ขึ้นมาเป็นหญิง
บ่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  เอาเมียผู้หญิงตัดความลำฟาน เริ่มลำฟานแล้ว
อืม
เอาฮอดแส
แล้วนี่มัน
ออกมาฮอดแสเนี่ยฮอดสุดพี่บ่
พี่
แม่น
พี่ เออ
แต่แต่แสดงว่าป้องเขาจะมีซับนี่นี่จากนี้มาหานี่
เออเดี๋ยวพวงเขาเออนั่นนะ
เออก็พอคนออกคนหนึ่งนี่แหม
อืม
พอคนย่างรอดย่างออกไปปั๊ดไปจั่งซี้แหม
อืม
คันบ่จ่งไว้ซะเลยก็บ่ได้แหล้ว
เตียงนี่เขาจะเอาขึ้นอยู่ได้นี่เดี๋ยวไปนอนแล้วเพราะว่าข่อยโสด
ก็แล้วแต่ ฉันบ่นั่งจักเที่ย มันอยู่หม้องแดด มัน อั่น เฮ็ด มันเฮ็ดบังฝนนี่สั้นโพด
แล้วแป้นไม่อัดนี่เยอะเดี๋ยวมาใส่ไหม
เขาเอิ้นว่าอิหยังนี่ชายคาติ
เขาเอิ้นว่าหลังคาอันนี้เอิ้นฝ้าอันนั้นหลอดไฟ
เอ้า หม้อง หม้องฝนย้อยลงมานี่บ่แม่นชายคาบ่
ห้างลิ้น จะปึกปานนั้น
เอ้า หางรินก็หม้องน้ำไหลลงบ่แม่นติ
โอ้เตาแก๊สไม่เท่าตัวนี้ไหม
เออ มักสาวติบัดนี้
มาลูกสาวมาญี่ปุ่น
เตาแก๊สไม่เท่า
มี มกูสิได้เลี้ยงหลานอีหลีนั่นล่ะ
รุ่นรถจีโน่
เอิ้นแม่ใหญ่พูนแม่เฒ่าแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
แม่เฒ่าตัว เราก็เอิ้นข่อยลูกเขย
ลากเขาข้างในก็บ่เป็น
เอาคือลากออกมาบัดนี้
เอากระจิก้อยหยิบมานี่เด้
พออิฐไปหั้น อั่น ทางในคือสิได้ลากของออก
เก็บไปดีๆเด้อโคกยังอยู่แน่
ฮะ
น้ำโคก
น้ำโคมันที่แตกนะ
น้ำโคกแม่เฒ่าบ่อยู่นี่
อืม
เอาเข้าห่มไว้แหน่ลูก
จัง
เอาไปซกไว้ใต้เตียงพู้นไป
แตกเด้
เตียงก็จะได้ออกอยู่ไหม
เตียงก็ทันได้เอาไปเดี๋ยวนี้บ่แม่นเด้อ
เอาก้อมานี่มันก็จะได้ออกอยู่อันตัว
บ่ยทั้งนี้ก็ได้เงี้ยนี่ น้ำแข็งปึ๊บ
เอาคลิปนี้อาจจะเป็นวุ่นวายจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอเคค่ะพอแล้วค่ะ
เอาไว้ในสุดก็ได้เขา
ท่านคลิปนี้คือท่านอภิมหาเริ่มสิเปรยๆออกมาแล้วว่าอยากจะเปลี่ยนรสนิยมนะคะ เป็นอยากได้เมียเป็นผู้
มาทางน้ำแข็งพอแล้ว
เดี๋ยวเมียแล้ว
หญิงแล้วนะคะไผสิจองก็ฟ้าวทักแชตมาเด้อค่ะเด้อ
ตัดความลำฟัน
ทักมาที่ไฝทองแฟนเพจนะคะ เดี๋ยวยายไฝ
ทักมาไว้จองรถ
จะไปอ่านให้ฟังนะกำนันแพรฟังเองนะคะ
เมียมึงรู้ยายมันจะก่อนนะ
เก่งกายอย่างเงี้ย
ทัก